แมนนี่ ปาเกียว จะลงแข่งโอลิมปิกในวัย 45 ปี หลังอดล่าเหรียญในเอเชียนเกม ทำฮือฮาไม่น้อยสำหรับเดอะแพ็กแมน แมนนี่ ปาเกียว ที่กำลังจะกลับมาทวงบัลลังก์ความยิ่งใหญ่อีกครั้ง ซึ่งล่าสุดเขาหวังจะสร้างตำนานและนำความสำเร็จมาสู่ชาติอีกครั้ง ด้วยการจะไปคว้าเหรียญทองโอลิมปิกที่ปารีส หลังจากที่แมนนี่ ปาเกียว ประสบความสำเร็จบนสังเวียน เคยคว้าแชมป์ถึง 8 รุ่น ในเวทีการเมือง ก็เคยเป็นทั้งสสและสว ก่อนที่เส้นทางจะสิ้นสุดเมื่อไม่สามารถคว้าตำแหน่งสูงสุด อย่างประธานาธิบดีมาครองได้ และยังเป็นความพ่ายแพ้อย่างย่อยยับ จากนักชกขวัญใจมหาชน ที่คนรักทั้งประเทศ ในยามอยู่บนสังเวียน แต่ในเวทีการเมืองเขากลับได้รับคะแนนเสียงเพียง 3 ล้านเสียงเท่านั้น ทั้งนี้ทางคณะกรรมการโอลิมปิกฟิลิปปินส์ได้ยืนยันว่าแมนนี่ ปาเกียว ต้องการจะไปสู้ศึกที่ปารีสที่เขามีอายุครบ 45 ปีพอดี และจะเป็นการปิดฉากอาชีพอย่างสวยงาม อีกทั้งยังเป็นทางเลือกใหม่ หลังจากไม่สามารถไปสู้ศึกเอเชียนเกมที่หางโจวได้ เพราะอายุเกิน